สวัสดี สวัสดี เธอกับฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ เด็กๆก็ได้กลับมาพบกับครูสุอีกครั้งในวิดีโอการเรียนการสอนทางออนไลน์นะคะ ลูกๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยที่ 12 นะคะ จังหวัดของฉัน เรื่องที่ 1 ชื่อและสัญลักษณ์ของจังหวัดนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในบทเรียนนั้น คุณครูก็มีเพลงนะคะ มาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟัง มีชื่อเพลงว่าทายจังหวัดของฉันสิ เธออยู่จังหวัดอะไร เด็กๆเตรียมคำตอบไว้เลยนะคะ คุณครูจะกลับมาถ้าเราได้รับชมและรับฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะถามนะคะว่าเด็กๆอยู่ในจังหวัดอะไร เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะลูกๆ
หมู่บ้านน้อยใหญ่รวมเป็นตำบล จากหลายตำบลรวมเป็นอำเภอ จังหวัดของฉันน่าอยู่นะเออ ทายสิเธอ ฉันอยู่จังหวัดอะไร หมู่บ้านน้อยใหญ่รวมเป็นตำบล จากหลายตำบลรวมเป็นอำเภอ จังหวัดของฉันน่าอยู่นะเออ ทายสิเธอ ฉันอยู่จังหวัดอะไร
เด็กๆก็ได้รับชมเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ ทายชื่อจังหวัดของฉัน เอ๊ะ แล้วเด็กทราบไหมคะว่า จังหวัดที่เด็กๆอาศัยอยู่นั้น มีชื่อว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ใครตอบได้ อันแน่ใช่เลยค่ะ จังหวัดของเรามีชื่อว่านครราชสีมา หรือที่เรียกติดปากกันนะคะ หรือเรียกกันบ่อยๆว่าโคราชนั่นเองนะคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า จังหวัดนครราชสีมา มีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดได้แก่อะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองคิดสิคะ ใช่ค่ะ คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และประตูชุมพลนั่นเอง เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดของนครราชสีมาหรือโคราชนะคะ และต้นไม้ดอกไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาคือต้นอะไรคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ เป็นต้นอะไรคะ ต้นสาทรนะคะ หรือดอกสาทรจะออกเป็นต้นจะใหญ่นะคะ และจะมีพุ่มเป็นดอกสีเหลืองส่งกลิ่นหอมนะคะ และคำขวัญประจำจังหวัดของนครราชสีมา เด็กๆทราบไหมนะ มีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ และยังไม่ทราบในคำขวัญประจำจังหวัด เราไปพูดพร้อมกับคุณครูสุเลยนะคะ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินดาดเกวียน เราไปท่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียนนะคะ เป็นคำขวัญประจำจังหวัดของนครราชสีมานะคะ และในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ชื่อจังหวัดของเราแล้วนะคะ เพราะก็สัญลักษณ์ของประจำจังหวัด ต้นไม้ประจำจังหวัด และคำขวัญประจำจังหวัดของนครราชสีมา จากนั้นคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบเล่มร่องรอยนะคะ เล่มที่2 หน่วยที่ 12 จังหวัดของฉัน เรื่องที่ 1 ชื่อและสัญลักษณ์จังหวัดนะคะ จะอยู่หน้าที่ 33 เด็กๆเปิดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆลากเส้นต่อจุดภาพแผนที่ประเทศไทย เรียงลำดับ 61 ถึง 70 อาราบิกแล้วนะคะ และให้เด็กเขียนเลขไทย 61 ถึง 70 ลงในช่องสี่เหลี่ยม พร้อมกับบอกชื่อจังหวัด เรามาดูเริ่มแรกเลยนะคะ จังหวัดที่ 61 จะเป็น แผนที่สีน้ำตาลด้านล่าง มี 61 อาราบิกให้เด็กๆแล้ว และในช่องสี่เหลี่ยมว่างๆ เด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ 61 เลขไทยก็มี 6 กับ 1 จังหวัดแรกได้แก่นราธิวาสนะคะ เด็กๆลากตามรอยเส้นปะไปเลยนะคะ มาถึงจน 62 เด็กๆก็เขียนเลขไทย 62 ชื่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ในแผนที่สีเขียว และเด็กๆก็ลากเส้น ตามรอยเส้นปะไปเลยนะคะ ถึง 63 นะคะ แล้วก็เติมเลขไทยในช่องสี่เหลี่ยม เป็นจังหวัดอะไรคะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ สีเหลือง เด็กๆก็วาดแผนที่มาเลยนะคะ ตามรอยเส้นปะมาถึง จังหวัดสีน้ำเงิน มีชื่อว่าจันทบุรีนะคะ อยู่ในช่องที่ 64 เด็กๆก็เขียน 64 เลขไทย แล้วเด็กๆก็ลากเส้นตามรอยเส้นปะมาถึง 65 จังหวัดสีเขียวเข้ม ได้แก่อุบลราชธานีนะคะ เด็กๆก็เขียน 65 เลขไทยในช่องสี่เหลี่ยม และเด็กๆก็ขีดตามรอยเส้นปะมาเลยนะคะ จนถึง 66 นะคะ จังหวัดสีฟ้าเรียกว่าจังหวัดเลยนะคะ เด็กๆก็เขียน 66 เลขไทยลงไปในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเด็กๆก็ลากเส้นมาให้ถึงจนถึง 67 เป็นจังหวัดสีม่วง ได้แก่เชียงราย เราขึ้นภาคเหนือแล้วนะคะลูก เด็กๆก็เขียน 67 เลขไทย และเด็กๆก็ วนกลับมาถึง 68 นะคะ ในสีส้ม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เราอยู่ในเขตภาคเหนือแล้ว นะคะ แล้วก็ลงมา เป็นสี 69 จังหวัดตากนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขไทยลงไป และต่อมาจังหวัดสุดท้าย สีแดงก็คือกาญจนบุรีนะคะ อยู่ใน 70 เด็กๆก็เขียน 7 กับ 0 นะคะ เด็กๆเติมเลขไทยให้ครบเลยนะคะ ตั้งแต่ 61 ถึง 70 จากนั้นให้เด็กๆนะคะไปหยิบเล่ม ลีลามือนะคะ วิชาภาษาไทย หน้าที่ 22 เด็กๆมาฟังโจทย์กันเลยนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วฝึกผสมคำที่มี งอเป็นตัวสะกด จากนั้นให้เด็กๆเขียนคำลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูภาพแรกก็คืออะไรคะ รูปถุงใช่ไหมคะ เขาเขียนถออถอบวกออุอุ แล้วบวกงอองอก็ถออุงอถุงนะคะ เด็กๆ ต่อมา เป็นภาพลิง เขาก็ให้ลออลอบวกออีอีบวกงอองอก็เขียนกันเป็นว่าลออีงอลิงนะคะ จากนั้นเขาก็ให้อะไรภาพอะไรมาคะ บึงใช่ไหมคะบอบอบวกออึอึบวกงองอก็บออึงอบึง มาดูภาพต่อมานะคะ น้องเขากำลังฟังเพลงใช่ไหมคะฟออฟอบวกออะอะบวกงอองอฟออะงอฟังสระอะนี่นะคะจะลดรูปนะคะ ผันเป็นตัวไม้หันอากาศนะคะ มันก็จะเขียนคำว่าฟอไม้หันอากาศงอฟังนะคะ ต่อมาคือเขาลูกศรชี้ตรงหางใช่ไหมคะ หออหอบวกออาอาบวกงอองอก็หออางอหางเด็กๆมาดูภาพสุดท้ายก็คือรูปธงใช่ไหมคะทออทอบวกอโอโอบวกงอองอก็ต้องเขียนคำว่าทอโองอธงนะคะ แต่สระโอไม่มีนะคะ เป็นคำลบรูปนะคะ ลบตัวสระโอออกก็ทองอธงนะคะ เด็กๆก็ไปหยิบในเล่ม สมุดสีเขียวนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนในวิชาภาษาไทยอีกเหมือนเดิมนะคะลูกขา เด็กๆมาดูบรรทัดแรกก็เหมือนเดิม ให้เด็กๆเขียนวันที่ แล้วก็2กับ3ก็เขียนหอนออึงอ1ไม่เอก1ถึงสออีบอ10ใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆก็เขียนโจทย์เติมคำตามภาพและฝึกคัดนะคะ ฝึกคัด เด็กๆมาดูคำแรก ฝา โถ ใช่ไหมคะ ผ้าฝาโถ คำว่าฝาโถมีตัวอะไรบ้างคะ ฝออาฝา ถอโอโถ ฝาโถ เด็กๆก็เขียนฝาโถไป3คำเลยนะคะลูก คัดทั้งหมด3คำ3แถว แถวต่อมาก็เป็นกอะกะ ปออิปิ กะปินะคะ ต่อมาก็เป็นจำปา จออำจำ ปออาปา จำปา ต่อมาเป็นรูปอะไรคะ เต่า ตอเต่า ดำ ตอเอาเต่าไม่เอกเต่า ดออำดำ และต่อมาเป็นเล้าไก่ รอเอาเราไม่โทร้าว กอไอไก่ไม่เอกไก่ เล้าไก่ ต่อมาภาพสุดท้ายก็คือกอไผ่นะคะ กออกอผอไอไผ่ไม่เอกไผ่นะคะ เด็กๆคัดทั้งหมด3แถว3คำ ให้ตัวตรงเต็มบรรทัดนะคะ ฝึกคัดให้สวยไม่ต้องรีบ และบรรทัดสุดท้ายให้เขียนคำว่าเด็กชายแล้วนะคะ ไม่เขียนดอจุดชอจุดหรือดอจุดยอจุดแล้วนะคะ ให้เขียนเต็มแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและสัญลักษณ์ของจังหวัดของเรา และในเล่มร่องรอยเล่มที่2เล่มเรียนรามือและในสมุดเล่มสีเขียวนะคะ เด็กๆเวลาทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เด็กๆนะคะ เก็บของที่เราทำและใช้ไว้เข้าที่ให้เรียบร้อยอย่าวางเกะกะนะคะ และการบ้านคุณครูวันนี้อีกหนึ่งอย่างให้เด็กๆแนะนำนะคะว่าเด็กๆอยู่ในจังหวัดอะไร ตำบลอะไรและอำเภออะไร ส่งเป็นวิดีโอมาให้คุณครูสุดูด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณครูชื่อ ครูสุนะคะ อยู่ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นะคะ อยากตัวอย่างแบบนี้ให้เด็กๆอัดวิดีโอและส่งมาให้ในครูสุดูในไลน์กลุ่มเลยนะคะ วันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อนและเราจะมาพบกันในวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ